อ่าครับผมวันนี้มาพามาดูป่าไผ่เนาะ ป่าไผ่อันนี้เรียกว่าไผ่ไผ่อะไรนะพี่นง
ไผ่ไผ่ป้องยาวไผ่ไม้ป้องเรียกตามพื้นบ้านเรียกไม้ป้อง
ไผ่ป้องยาว อ๋อไม้ป้องเหรอครับดูโอ้ตามันใหญ่ใหญ่ครับเนี่ย ตามันใหญ่เนาะแต่ว่าที่แรกผมนึกว่าเป็นเป็นไผ่ไผ่บงก็ไม่ใช่นะดูลักษณะลำลำต้นลำกออย่างเงี้ยครับผมนี่ พาพี่ๆเขามาดูดูให้ชัดๆนะว่าไผ่ปล้องยาวไม่ใช่ไผ่เหี้ยนะไม่ใช่ไผ่บงนะครับ แต่ทางภาคกลางผมเรียกไผ่อะไรผมไม่รู้นะ อ่าป้องเขาก็จะยาวประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนอย่างเงี้ยครับผม ลักษณะกอเนาะ วืบนี่ขึ้นไปสูงเลย ประมาณบางต้นโตถึงสามนิ้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นสวนเหรอพี่เนี่ยสวนใครปลูกไว้ไม่รู้ ชาวบ้านปลูกปลูกปลูกไว้เนาะ
ชาวบ้านปลูกไว้
ครับผมอันนี้เป็นต้นอ่อนเนาะถ้าส่วนมากพี่นงเอามาจากต่อนี่จะใช้ไม้หนึ่งปีหรือไม้ประมาณกี่ปีครับพี่
ไม้หนึ่งปี
ไม้หนึ่งปีเนาะคือไม้ไม้รุ่นนี้ป่ะครับพี่
รุ่นใช่รุ่นตรงอันนี้เนี่ยรุ่น
อันนี้อันนี้ยังไม่ใช้เนาะ
ยัง
อ๋ออันนี้
ใบยอดละ
รอรอรออันนี้รอให้เขามีออกใบก่อน อ่าไม้ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนเนาะ ยังไม่ครบปีอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย คือคือลำต้นของเขานะครับ อ่าลักษณะก็เป็นกอคล้ายๆกับไผ่ไร่นี่แหละครับผมแต่ว่ากอเขาไม่มีคือไม่ไม่ไม่ค่อยมีกิ่งแขนงป้องจะยาวแต่ว่ากิ่งแขนงเขาเยอะนะคล้ายๆกับไผ่กิมซุงดูดิ รากยาวเฟ้ยเลยครับ <laughs> ดึงก็ก็ก็ไม่ง่ายนะครับมันออกจากแบบ จะออกแบบกึ่งกึ่งไผ่ไร่ก็ว่าได้นะ อ่าเดี๋ยวให้พาพี่ดูค่อยๆดูนะตัวต้นลำต้นไผ่ปล้องยาวอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ <laughs> ไผ่ปล้องยาวคืออันนี้ ใช่ป่ะพี่น้องอันนี้เป็นไผ่ไผ่เลี้ยงใช่ป่ะ อันเนี้ยไผ่เลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยงผสมอยู่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่มันกลายพันธุ์เนาะ <laughs> หรือว่าไผ่ไผ่ปล้องยาวกลายพันธุ์เป็นไผ่เลี้ยง <laughs> อ่าให้พี่ๆเขาสังเกตดูนะว่าเออ วันนี้มีโอกาสได้มาก็เดินทางมาก็พาไปพาเดินพี่ๆเดินไปทั่วอย่างเงี้ย เนี่ยบางครั้งมันก็จะมีรกอะไรอยู่บ้างเงี้ยเนาะ ส่วนนี้ก็เห็นมีตั้งหลายอย่างนะมีทั้งไผ่ตรงด้วยครับ ไผ่ตรงไผ่เอ่อที่ว่าเอาไปทำพันธุ์ทำอย่างเงี้ยเนาะไผ่กิม อ่าครับผมลักษณะหน้ากอใครที่พี่คนไหนที่อยากจะปลูกเอาไปจักสานนะงานจักสานผมคิดว่าโอเคที่สุดแล้วนะไผ่ปล้องยาวนี่นะครับ อ่าโอเคเนาะพี่ๆคนไหนอยากจะเอาไป ทำการค้าเอาไปประจักสารคนที่จักสานควรจะมีไว้นะครับผมเนี่ยชอบจักสานเนาะ อันนี้คือลำต้นอ่อนเนี่ยอันนี้ยังใช้งานไม่ได้นะเพราะใบข้างบนยังไม่มันยังมาเขายังไม่พร้อม ถ้าจัดระเบียบดีๆสางกอดีๆต้นเขาก็ก็จะสวยอย่างนี้แหละครับผม แต่ว่าเหมาะกับงานจักสานเพราะเนื้อเนื้อเขาจะหนาครับ ถ้าเป็นไผ่เฮี้ยเนื้อเขาจะบางไผ่เฮี้ยก็จักดีนะ ไผ่เฮี้ยก็โอเคใช้ได้เลย นี่ไผ่เฮี้ยอันนี้เป็นไผ่ปล้องยาว ทางทางภาคอีสานทางโคราชทางจะมีอยู่แถว ประมาณภาคกลางออกกึ่งๆติดต่อภาคอีสานอย่างเงี้ยนะครับผมไผ่ปล้องยาวนี่นะครับผม อ่าโอเคนะดูข้อ นี่โอเคนะครับ พี่ๆหลายๆคนว่าไผ่ไผ่ปล้องยาวคือไผ่บงก็ไม่ใช่นะ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ